สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Normoyanawet ค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงพืชสมุนไพรที่ใครๆก็รู้จักกันดีนะคะ พืชนั้นก็คือกระชายนั่นเองค่ะ กระชายนี้มีชื่อในท้องถิ่นอื่นๆ เรียกว่าว่านพระอาทิตย์ หรือกะแอนก็มีนะคะ กระชายจะมีอยู่ด้วยกัน 3 ชนิดก็คือกระชายดำ กระชายแดง แล้วก็กระชายเหลือง บางแห่งก็เรียกว่ากระชายขาวค่ะ เป็นพืชสมุนไพรพื้นบ้านนะคะ ที่มีการใช้เป็นอาหาร แล้วก็ใช้เป็นยามานานตั้งแต่โบราณแล้ว สรรพคุณของกระชายนั้นมีดีไม่แพ้โสมเกาหลี ผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพรต่างเล่าขานกันว่าเป็นยาอายุวัฒนะ บำรุงสมรรถภาพ บำรุงร่างกาย บำรุงกำลัง ช่วยแก้ปัญหาสมรรถภาพทางเพศได้ บำรุงสมองและก็หัวใจด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีสรรพคุณอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ คนไทยถึงกับยกให้กระชายเนี่ยเป็นราชาแห่งสมุนไพรเลยทีเดียว กระชายจัดเป็นไม้ล้มลุก มีเง่าสั้น แตกหน่อ มีรากอวบ รูปทรงไข่ค่อนข้างยาว ปลายเรียว ลักษณะดูคล้ายๆกับเต้านมผู้หญิง จึงเรียกกันว่านมกระชาย จะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวนะคะ ชอบขึ้นในป่าดิบร้อนชื้น ส่วนดอกจะออกเป็นช่อที่ยอดค่ะ มีสีขาวหรือว่าสีขาวอมชมพูอ่อนๆ กระชายที่นิยมใช้กันก็คือกระชายเหลืองแล้วก็กระชายดำค่ะ กระชายเหลืองนั้น บางที่ก็เรียกกระชายขาวนะคะ หลายท่านก็คงทราบกันดีอยู่แล้วจากข่าวที่ผ่านมาว่าสามารถกินเพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย มีฤทธิ์ช่วยยับยั้งการแบ่งตัวของเชื้อไวรัสโควิด-19 ด้วย ทำให้ราคาของกระชายขาวพุ่งไปถึงกิโลละ 200 บาทอยู่ช่วงหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ สำหรับกระชายดำนั้นค่ะ บางพื้นที่จะเรียกว่าว่านกำบัง กั้นบัง หรือว่าว่านจังงังนะคะ บางแห่งก็เรียกว่านพญานกยูง มีสรรพคุณทั้งทางไสยเวทแล้วก็ทางสมุนไพรค่ะ เง่ากระชายดำนั้นจะมีลักษณะเป็นรูปทรงกลม เป็นปุ่มปมเรียงต่อกัน และมักมีขนาดเท่าๆกัน มีหลายเง่าแล้วก็อวบน้ำ ผิวเง่าจะมีสีน้ำตาลอ่อนจนถึงสีน้ำตาลเข้ม ส่วนเนื้อภายในของเง่านั้นมีสีม่วงอ่อนไปจนถึงสีม่วงเข้มค่ะ เข้มสุดออกสีม่วงดำนะคะ ปลูกมากทางจังหวัดเลย ตาก กาญจนบุรี และจังหวัดอื่นๆทางภาคเหนือ เง่ากระชายดำจะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัว และมีรสชาติขมเล็กน้อย โดยกระชายดำที่ดีนั้นจะต้องมีสีม่วงเข้มจนถึงสีดำเลยค่ะ กระชายดำนั้นมีสรรพคุณมากมาย แต่ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคือสรรพคุณด้านเสริมสมรรถภาพทางเพศ ใช้เป็นยาอายุวัฒนะ ช่วยชะลอความแก่ และมีสรรพคุณทางคงกระพันชาตรีได้ด้วย โดยในสมัยโบราณนะคะ มีการบันทึกถึงการใช้กระชายดำในทางคงกระพันชาตรีเอาไว้ด้วยนะคะ ใช้ต่อต้านศัตราวุธ แล้วก็แคล้วคลาดจากคมหอกคมดาบ ในตำนานเล่าขานกันว่านักรบในสมัยโบราณ มักพกกระชายดำติดตัวทุกครั้งเมื่อออกรบ จะเคี้ยวอมเอาไว้ในปากเวลาต่อสู้กับข้าศึก แต่กระชายดำที่จะมีอิทธิฤทธิ์ได้นั้นจะต้องมีขั้นตอนของการทำพิธีกรรมทางไสยเวทก่อน โดยการกำกับด้วยคาถาจากครูบาหรือว่าพระครูที่ผ่านการเรียนรู้มาอย่างถูกต้อง กระชายดำที่ใช้ต้องมีกำหนดพิธีกรรมตั้งแต่การปลูก มีฤกษ์ยาม มีการดูแลอย่างพิถีพิถัน รดน้ำต้องท่องคาถากำกับ แม้ยามเก็บว่านก็ต้องดูฤกษ์ยามและทำพิธีด้วย มีคาถากำกับด้วยตลอด ผู้ที่รับว่านไปใช้ก็ต้องมีการตั้งขันครูก่อน มีวันเวลาแล้วก็ฤกษ์ยามด้วย หลักการเหล่านี้จะมีบันทึกเอาไว้ในตำราไสยเวท แล้วก็คาถาอาคมฉบับโบราณค่ะ และในตำราว่านมหามงคลเองก็มีการบันทึกถึงกระชายดำว่าเป็นว่านมหามงคลด้วย หากปลูกเอาไว้หน้าบ้านจะเป็นสิริมงคล มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาภายในบ้าน ป้องกันภูตผีปีศาจ เป็นที่นิยมของนักเลงว่าน นักสะสมว่านในสมัยก่อน ซึ่งในสมัยนั้นถือว่าเป็นว่านหายากและมีราคาแพงค่ะ ปัจจุบันกระชายดำถูกนำมาเป็นไวน์กระชาย หรือนำไปผลิตเป็นยาสมุนไพร กระชายดำแคปซูลนะคะ มีการโปรโมทโฆษณาว่าเป็นสมุนไพรแก้ปัญหาการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ ส่วนสรรพคุณในเรื่องของคงกระพันชาตรีนั้น กลายเป็นตำนานและก็รู้กันเฉพาะกลุ่มเท่านั้นค่ะ มาถึงว่านกระชายแดงบ้างนะคะ กระชายแดงนั้น บางพื้นที่ก็เรียกว่ากระชายป่า ตามตำราว่านระบุว่าสรรพคุณของกระชายแดงนั้นจะเหมือนสรรพคุณของกระชายดำทุกอย่าง เพียงแต่ว่าจะมีความพิเศษกว่าก็ตรงที่ว่าสามารถนำมาใช้รักษาผู้ที่ถูกคุณไสยได้ด้วย โดยการนำหัวกระชายแดงมาโขลกให้ละเอียด ผสมกับน้ำผึ้ง ปั้นเป็นยาลูกกลอน แล้วเสกด้วยคาถาบทสวดสรรเสริญพระพุทธคุณ อิติปิโสภควา ไปจนถึงภควาติ ให้ครบ 16 จบก่อนนะคะ แล้วนำไปให้ผู้ที่ถูกคุณไสยรับประทาน หรือนำมาใช้ในทางอยู่ยงคงกระพันก็ใช้ได้ด้วยเช่นกันค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะประโยชน์ของกระชาย พืชที่เป็นได้ทั้งผักสวนครัว แล้วก็ยาสมุนไพรด้วย ใครที่ยังไม่มีไว้ติดบ้านก็รีบหามาปลูกไว้นะคะ จบคลิปในวันนี้แล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้แอดมินด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ